สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้เฮาสิมาต้มยำหัวปลาแซลมอนนะครับ มีมะเขือเทศ มีผักเนี่ยครับ มีหยังแน่เนี่ย ใบมะกรูด ต้นหอมนะครับ ตะไคร้ ข่า นี่นะครับ มาดูกัน บัดนี้เฮาก็ต้มน้ำขึ้นค้างน้ำไว้แล้วก็ใส่เครื่องต่างๆ เข้าไปนะครับ นี่เพราะว่าข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด พริก มะเขือเทศ เดี๋ยวเราใส่เข้าไป แล้วก็สิจะปิดฝา ปิดฝาไว้ก่อน น้ำมันฮ้อน น้ำมันเดือด น้ำมันฮ้อนแล้วจั่งสิใส่ปลานะครับ เพื่อนๆ สับแล้วก็มาล้างทำความสะอาดก่อนครับ จักสองน้ำสามน้ำครับ นี่ ล้างสะอาดออกมาใส่ โอ้ ถาดบักใหญ่เลยเพื่อนๆ โอ้ ล้างแล้วได้ถาดบักใหญ่เหลืองอุ้ยหุยเลยเพื่อนๆ ไปเลย ต้มใส่หม้อบักใหญ่พอแล้วบัดนี้ เอา เฮาสิมาใส่กัน เปิดฝาหม้อเอาฮะ มันคือเดือดเท่านี้วะ น้ำไหม โอ้ เพื่อนๆ เบิ่งกัน โอ้ย บ่ได้กินเลยเพื่อนๆ แก๊สหมด โอ้ <laughs> โอ้ย อ้ายห่าเอ้ย แก๊สหมด เดี๋ยวเปลี่ยนแก๊สก่อน เอาละครับเพื่อนๆ หลังจากเฮาไปเติมแก๊สมาแล้ว เฮาก็มาบรรเลงต่อ มาเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดบัดนี้ ว้าว เดือดพลาดพลาดนะครับ เฮาก็ใส่หอมไปเลยครับเนี่ย ใส่หอมไป สุดท้ายต้องใส่หอม สีหอมอย่างต่างๆ โอ้ เพีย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  โอ้ เข้าท่า เข้าท่า มาทางเรือ สิซิมให้เบิ่งเด้อบัดนี้ ซิมให้เพื่อนๆ เบิ่ง เอาละ เอาละ บรรเลง บรรเลง ต่อเลย